คำว่าอิทธิบาทสี่นี่คิดว่าท่านทั้งหลายยังไม่ลืม อิทธิบาทสี่เป็นคุณเครื่องที่ให้ความสำเร็จแก่ท่านทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม หากว่าท่านเป็นชาวบ้านจะประกอบกิจการงานใช้กำลังอิทธิบาทสี่เข้าช่วย เป็นอันว่ากิจทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีผลสำเร็จตามความประสงค์ทุกประการไม่มีอะไรบกพร่อง จะได้ผลสมบูรณ์แบบจริงๆอันนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจงรักษาไว้เป็นสมบัติสำคัญในทางจิต ขอทวนอีกครั้งหนึ่งว่าอิทธิบาทสี่ก็คือหนึ่งฉันทะความพอใจในกิจที่เราจะพึงทำ สองวิริยะความเพียรในการต่อต้านอุปสรรค สามจิตตะเอาจิตใจจดจ่ออยู่เสมอในกิจที่เราจะพึงทำไม่ละเลย ไม่ไม่ทำจิตให้เหินห่างไม่พลั้งไม่เผลอจดจ่อจ้องอยู่เสมอว่าเราจะทำสิ่งนี้ให้ได้ นี่ก็สี่วิมังสาก่อนจะทำอะไรทั้งหมดใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญเสียก่อน ให้ทราบว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะมีผลดีผลชั่วเป็นประการใด แล้วก็เลือกเอาในสายเฉพาะที่มีผลดีเท่านั้นไม่เลือกที่ในสายที่มีผลชั่ว นี่ถ้าอิทธิบาทสี่มีครบถ้วนแล้วก็จรณะสิบห้าประการของบรรดาท่านทั้งหลายก็จะครบถ้วนด้วย และก็สามารถจะควบคุมบารมีทั้งสิบประการให้ทรงตัว อาการทั้งสามอย่างที่กล่าวมานี้ของบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย จงทรงให้ครบให้ถ้วน อย่าให้บกพร่องเป็นขาด แต่ขืนปล่อยให้บกพร่องแล้วท่านก็จะเสียใจมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าปล่อยให้อาการทั้งสามนี้บกพร่องความสำเร็จต่างๆที่ท่านต้องการจะไม่มีผลเลย เป็นพระก็จะไม่มีผลในด้านความเป็นพระ เป็นฆราวาสก็จะไม่มีผลในการงานที่ท่านจะพึงทำ เป็นอันว่าต้องพยายามควบคุมให้ทรงตัว